ค่ะเรามาคุยกันต่อนะคะในตอนที่สองของ ibis Insight ตอนโครงการรับจำนำข้าวมหากาพย์แห่งความล้มเหลวนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้เราก็จะมาคุยกันในแง่มุมความพยายามของรัฐบาลที่จะเอ่อเอาเงินจากธกสเนี่ยมาใช้คืนให้กับเกษตรกรไปก่อนทั้งๆที่ตัวเองตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแค่รัฐบาลรักษาการและกำลังจะมีการเลือกตั้งอีกด้วยเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆวิธีที่พยายามจะแถไถไปว่าทำได้หรือพยายามจะทำแล้วมันยังไม่พูดถึงว่าตอนที่แล้วเราบอกโอ้โหมันแบบเจ๊งซะยิ่งกว่าเจ๊งอีกเนี่ยนะคะ <laughs> ตกลงแล้วเนี่ยรัฐบาลที่พยายามกำลังทำตอนนี้เนี่ยมันยังไง
คือตอนเนี้ยอ่ะคือตอนเนี้ยของปีห้าหกทับห้าเจ็ดเนี่ยเดิมเนี่ยเขากำหนดกรอบที่จะใช้วงเงินที่เขากะว่าจะใช้ปีนี้นะก็คือ
ค่ะ ห้า ทับห้าเจ็ด
สองจุดเจ็ด แสนนะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาจากธกส เนี่ย หนึ่งจุดสี่ แสน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปกู้
กู้อีก
อีก หนึ่งจุดสามแสน
หนึ่งจุดสามแสน
ทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้ทั้งสองอันเนี้ยอยู่ๆจะไปเอามาเลยได้ไหมเราก็อธิบายเมื่อตอนที่แล้วแล้วว่าเฮ้ยมันดันมีกรอบห้าแสนใหญ่อยู่
อืม ค่ะ
นะพอมีกรอบห้าแสนใหญ่ความหมายมันก็คือว่าเองต้องลดไอ้วงเงินที่มันจมอยู่ในที่ใช้ไปเนี่ยต้องหาทางขายแล้วหมุนเงิน
อืม อืม
กลับมาเพื่อพอมันหมุนเงินเพิ่มมาได้อ่ะโอเคธกสก็มีสภาพคล่องสำหรับไปใช้ในโครงการได้ก็คือถ้าสมมุติว่าเอ่อสมมุติว่าใช้ไปแล้ว
ค่ะ
เก้าหมื่น ขายได้ส่งเงินกลับให้ธกส สามหมื่น
ค่ะ
ธกสก็มีเงิน สามหมื่น
ค่ะ
เอาไปรับจำนำต่อ
ใหม่อืม
นะ หรือถ้าขายข้าวไปได้สมมุติว่าแสนล้านเอาแสนล้านมาคืนมันก็จะลดไอ้กรอบวงเงินที่มันเต็มอยู่
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือก็กู้ใหม่ได้อีกแสนกว่า
เออ ค่ะ
แต่นี้เมื่อมันขายไม่ได้
ค่ะ
จะกู้ใหม่มันก็กู้ไม่ได้เพราะมันไปเต็มห้าแสนต่อให้คุณไปขอ
ค่ะ
โอ ดี ไว้ว่าเฮ้ยคุณจะขอเนี่ยนะอีกปีนี้กะว่าจะใช้เงินอีก
อืม
สองแสนเจ็ดหมื่นนะเอางี้การเดี๋ยวฉันจะกู้ขอกู้แสนสามนะ
เออ ขอมาก่อนนะเออ
แล้วก็ให้ธกสเนี่ยใช้เงินหมุนเวียนรับจำนำไปอีกแสนสี่นะแต่พอมีกรอบใหญ่ตัวนั้นค้ำอยู่เนี่ยซวยเลยคือโอ้ไม่รู้จะทำไงเลย
เออ ค่ะ ห้าแสน
ก็หันรีหันขวางอยู่ล่าสุดที่มีมีการหารือกันเนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มออกอาการมั่วๆหน่อยแล้วว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยมันเป็นอันใหม่ไอ้กรอบห้าแสนนี่ไม่เกี่ยว
อืมค่ะ
คนเขาก็ไปนั่งไล่เช็คให้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีมติครม.ซึ่งซึ่งที่อธิบายไปเมื่อตอนที่แล้วกำหนดไว้แล้วว่าไอ้วงเงินที่จะทำในปีห้าหก
ค่ะ
ห้าเจ็ดต้องอยู่ภายใต้กรอบห้าแสน
ค่ะ
เมื่อมันโดนมัดอย่างนี้มันก็ทำอะไรลำบากแล้วแต่ว่าผมก็ไปไล่ต่อว่าก่อนสิ้นปีเข้าใจว่าอันนี้หลังจากเขายุบสภาไปแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการธกสนัดหนึ่งนะก็มีเนี่ยคุณดนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแกเป็นประธานกรรมการธกส
ยุบสภา
แกก็ประชุมบอร์ดเบิร์ดของแกเนี่ยอยู่ๆแกก็อนุมัติให้ความเห็นชอบให้ธกสไปดำเนินโครงการปี ห้าหกทับห้าเจ็ด เนี่ยแกบอกว่าอนุมัติให้ธกสกู้เพื่อเป็นทุนในการดำเนินการตามโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะ โดยภาครัฐจะเป็นคนค้ำก็คือกระทรวงการคลังเนี่ยจะค้ำประกันแสนสี่หมื่นกว่าล้านนะฮะ
อืมฮึ ค่ะ
แล้วก็ให้ธกสสำรองเงิน เพื่อเอาไป ไปใช้รับจำนำไปก่อนเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้าน ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ชดเชยกลับมาหลังจากที่รัฐบาลกู้เกอร์มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าโดยสรุปก็จะให้ธกสเนี่ยออกตัวไปก่อนละ
ออกไปก่อนออกตังค์ใช้ไปให้ฉันไปก่อนนะ
อ่า อ่า
นี่ฉันน่ะแต่ว่าเธอออกไปก่อนได้ไหม
คือคือกูไม่มีอ่ะตอนนี้กูยังกู้ไม่ได้อ่ะ
อ่า ไม่มีเออ
เพราะนั้นก็เอางี้กันวะธกสช่วย
แต่ ช่วยหน่อยแล้วมีสภาพคล่องนี่อ่า
ช่วยหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวชาวนาเดือดร้อน แล้วก็โดยหลักแล้วแบงก์เองเนี่ยก็มีธุรกรรมรับฝากเงินจากประชาชนจำนวนหนึ่งจะเป็นชาวไร่ชาวนาหรือจากสลากออมสินหรือจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีสภาพคล่องของตัวเองก็บอกเอาเนี่ยมาใช้ก่อนละกันแต่ว่าไม่ต้องกลัวเบี้ยวนะฉันแกเอาเงินไปจ่ายชาวนาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเดี๋ยวแกกลับมาคิดฉันเดี๋ยวฉันว่าฉันกู้ไอ้แสนสามได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่าการมาเคลียร์กันทีหลังละกันประมาณนั้นดอกเบี้ยอะไรที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวฉันรับหมด
ค่ะ อืม เดี๋ยวจ่ายให้
รัฐบาลก็บอกเดี๋ยวจัดการให้นะ
อืม
ก็ประมาณนี้ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า ทางพนักงานธกสจำนวนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาก็บอกเฮ้ยถูกวะ เพราะว่าถ้าเราคิดโดยหลักแล้วนะคุณนงไอ้เงินฝากเนี่ยจริงๆเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยมันไม่ใช่ธกส
ค่ะ
มันก็คือคนที่เอาเงินมาฝาก
เจ้าของเงินคือคนที่เป็นผู้ฝากเงิน
ผู้ฝากเงินเพราะฉะนั้นธกสนี่มีภาระกับผู้ฝากเงินอยู่นะ
ค่ะ
ว่าว่าเขาฝากเงินเนี่ยเขาเขาวันดีคืนดีเกิดเขาถอนนะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อเขามาฝากเงินธกสก็ต้องเอาเงินให้เขาเพราะนั้นไอ้สภาพคล่องที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณต้องมีอยู่ในระดับที่สมควรแก่เหตุ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าเออมันสามารถทำธุรกรรมที่แบบอยู่ในธุรกรรมปกติแต่กรณีนี้เนี่ยมันเหมือนอยู่ๆก็เกิดธุรกรรมไม่ปกติก็คือเอาเงินอีกไม่รู้กี่ห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปให้ชาวนาซึ่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธกสในเชิงไอ้นั่นเลยเพราะว่าชาวนากับ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ซื้อผู้ขายธกสนี่เป็นตัวกลางแค่นั้นเองเพราะว่าธกสทำหน้าที่เหมือนตัวผ่านเงินแต่ไปไปมาไอ้คนผ่านเงินบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ ทำไมท่านต้องควักให้ด้วย
มึงจะมึงควักไปก่อนมึงควักไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูค่อยจ่ายที่หลังเพราะว่าไอ้คนที่ควรจะเป็นคนจ่ายเงินมันกูไม่มีเงินว่ะ
อ่า ค่ะ
ก็เลยยืมธกสก่อนว่าเฮ้ยธกสจ่ายไปก่อน
อืม อืมจ่ายไปก่อนโครงการมันจะได้ไม่สะดุด
อ่าไม่งั้นชาวนา
อ่า ค่ะ
ฮึมฮึมฮึมอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวลูกค้านะอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วเขาไม่มีเขาไม่ได้เงินเขาไม่มาจ่ายหนี้อยู่นะอ่า
เออแล้วนี่โคธนาคารรัฐนะอ่า
อ่านะ ก็เลยพยายามจะบีบให้ธกส
ค่ะ
เอาสภาพคล่องมาก็เห็นว่าคุยกันล่าสุดแมตช์ที่แล้วก็บอกว่าสักห้าหมื่นล้านน่ะพอจะก้อมแก้มไปก่อนไม่งั้นบรรลัยแน่แล้วเว้ยเรา
อืม
ก็ ตอนนี้ธกสไม่ยอมในแง่ของสหภาพก็ทำท่าจะประท้วงกันอึกทึกคึกโครมแล้วว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันไม่ถูกนะทำแบบนี้อันตรายอันตรายแล้วโครงการนี้หายนะเห็นเห็นน่ะ
ค่ะ ไม่เพราะเขา เขาแยกกระเป๋ากันแล้วไง
ไม่แล้วที่ที่ผมเข้าใจว่าพนักงานธกสเขาห่วงก็คืออะไร เอาเงินจ่ายไปก่อน
แล้วเดี๋ยวไม่ได้เหรอ
แล้วแล้วเออมันจะได้เงินกลับมาเมื่อไหร่
จะจะขายได้ข้าวเนี่ยขายได้ละ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะว่าสองปีแล้วนี่เข้าถูฤดูสามแล้วเนี่ยยังไม่ได้จะขายได้เลย
ถูกต้อง ฮะ ทีนี้สภาพปัญหาพอมันเผชิญวิบากกรรมอย่างนี้
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยตอนนี้ถ้าเราดูวิธีการแก้เกมก็บางคนก็บอกมันทริกกี้หน่อยๆแล้วก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยอ้างว่าเฮ้ยไอ้แสนสามเนี่ยจริงๆเนี่ยมันกู้ได้
อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงรอยต่อมันเป็นมติที่อนุมัติไว้แล้วว่าให้กู้แสนสามแต่เนื่องจากดันยุบสภาซะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยเอ่อถ้าจะกู้เนี่ยโดยหลักมันจะขัดหนึ่งแปดหนึ่งวงเล็บสามไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความเป็นห่วงตรงนี้รัฐบาลก็เลยบอกเดี๋ยวขอทำหนังสือไปถามกกต คนก็มองบอกว่าโอ้โหเข้าใจทำนี่เพราะว่าพอถามกกตว่าได้หรือไม่ได้เนี่ย
ค่ะ กกต
มันก็เหมือนโยนระเบิด ไปให้กกตละ
โยนเผือกร้อนไปให้กกต
กกตก็ต้องไปชั่งน้ำหนักพอแรงว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูไม่ให้มันกู้เนี่ย
ค่ะ เออ
ชาวนาเดือดร้อนเว้ย
ชาวนาก็มาลงที่กกตนะสิ
ชาวนาใช่ชาวนาก็ต้องบอกว่าเห็นไหมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เป็นเพราะนั่น
รัฐบาลก็ชี้ไปที่กกตเอาก็ไม่ค่อยให้กู้แล้วจะเอาเงินมาให้คุณได้ไงคุณรอก่อนแล้วกัน
ค่ะ คือไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลเป็นความผิดของกกต
ไม่ใช่ความผิดรัฐบาล อ่าแต่ถ้ากกตให้
เพราะกกตบอกว่ากู้ไม่ได้
ก็จะโดนพรรคการเมืองหรืออาจจะประชาชนหรือพวกกปปสหรือประชาธิปัตย์อะไรก็ไม่รู้ก็จะต้องฟ้องกกตแน่ว่าเฮ้ยคุณให้ได้ไงเพราะว่านี่คือการหาเสียงนะตกเขียวเห็นๆเลยนะเพราะตอนนี้ไปพูดกับชาวนาแล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ยโครงการนี้เจ๊งเลิก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะพูดแล้วว่านาปลังเนี่ย ลืมไปได้เลยนะเพราะตอนนี้แค่นาปีกูยังไม่รู้จะเอาเงินจากไหน
ค่ะ
<laughs> แล้วนาปลังจะเอาเงินจากไหนเพราะฉะนั้นชาวนาทั้งหลายทำใจนะ
อ่า ค่ะ
นาปลังเนี่ยไม่มีแล้ว
ค่ะ
โครงการรับจำนำเนี่ยจบแล้ว
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดกกตให้ไอ้พรรคการเมืองอื่นก็ต้องโวยสิว่าแบบอ้าว
โวย
อย่างนี้ก็อ่า
หาเสียง อ่าเป็นการหาเสียงหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่ให้ชาวนา
ก็โวยกกต
ก็โวยกกต
อืม
กกตก็อยู่ในการอึกอักอึกอักแล้ว
อ่า
ขณะเดียวกันก็มีอีกเรื่องหนึ่งส่งเข้าไปก็อันนี้ก็ก็พยายามจะ
ค่ะ
โยนบาปมาที่กกตอีกคือรัฐบาลเนี่ยไม่มีปัญญาขายข้าวอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นที่รู้ๆกันอยู่ ในวงการผมเนี่ยเช็คแล้วเช็คอีกขายใครก็ขายไม่ได้นะฮะจะบอกว่ามีสัญญากับจีนล้านตันกับเซนกับใครก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ เอออีลงอีลักอะไรก็ว่าอืมไม่มี
ไม่มีไม่มีนะฮะแต่วิธีแบบเออเอาไงดีวะก็ทำเรื่องไปที่กกต ก็ไปแกล้งๆถามกกตว่าเฮ้ยถ้าฉันจะขายข้าวระบายข้าวไปเนี่ยฉันทำได้ไหม
อ่า
ฮะไอ้กกตก็ บอกแล้วบอกก็อยากขายก็ขายไปดิ
ค่ะ
มันไม่ได้อันนี้เข้าใจได้เองมีสต็อกข้าวอยู่เองต้องขายก็ขายไปไม่มีปัญหา
เพราะมันเป็นหน้าที่ อ่า
นะแต่ว่าสิ่งที่เขามาพูดสื่อสารกับสาธารณะคือเขาบอกไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะขายอยู่แล้วแต่เขากลัวว่ามันติด
นี่มัน ติดที่กกต
กกต
ติดกฎเงื่อนไข
เขาต้องมาถามกกต ก่อนเขาก็เลยทำให้เขาเสียโอกาสขายแต่เขาบอกเนี่ยเนี่ยเขาจะเร่งขายแล้ว
อืม อืม
เขาก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ไงว่าถ้าเกิดเงินธกสมันมาไม่ทัน แล้วก็ชาวนาโวยเขาก็จะเขาก็จะเลี่ยงไว้แม่ธกส
ค่ะ อ๋อ
ก็ยังยังเอาเงินออกมาไม่ได้เพราะมันติดกกตขณะเดียวกันฉันจะขายข้าวเอาเงินกลับมาหมุนเนี่ยกกตเพิ่งบอกว่าฉันว่าฉันขายได้ฉันเลยต้องขอเวลาหน่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
เนี่ยก็คือวิธีการที่เขากำลังเล่นกันอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือ ถ้าเกษตรกรฟังอยู่หรือว่าคุณผู้ชมอยู่ในแวดวงก็คือบอกได้เลยว่า
อืม
รัฐบาลไม่มีเงินคือไม่มีเงินแล้วที่จะจ่าย กับทาง
ฮะ
ให้กับเกษตรกรแต่ว่ารัฐบาลต้องเล่นเกมเหมือนเล่นละครหน้าฉากไปแบบนี้เพื่อที่จะได้หาแพะ
ฮะ คือ คือในวงในถ้าที่ผมสอบถามในกระทรวงการคลังเนี่ยข้าราชการกระทรวงการคลังระดับสูงๆเนี่ยเขาอึดอัดมากนะ
อืม ค่ะ
คุณสุพงษ์สุภานี่อึดอัด แบบ ระบายกับใครหลายคนเลยว่าโหตอนนี้มันเละไปหมดแล้วแล้วตอนนี้ก็คือพยายามอีกวิธีการที่พยายามทำก็คือว่า ก็ไปคุยกับคือโดยปกติแล้วไอ้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบนเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดประชุมกรอบวงเงินกู้แต่ละปีแต่ละปีเรื่อยๆเป็นระยะระยะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอมันติดเพดงเพดานพวกนี้เขาก็พยายามจะเปิดวงแชร์ใหม่ที่ผมว่าก็คือทำยังไงว่าจะได้อีกแสนสามมาเนี่ย
อืม ได้เงินมาอีกอืม
เขาแทบที่จะไม่พันไอ้ไอ้ไอ้ตัวสี่แสนหนึ่งในวงไอ้กรอบใหญ่ของห้าแสนแล้วก็บอกว่ากู้ได้สี่แสนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ของปีใหม่เนี่ยจะต้องใช้แสนสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็แบบเอ๊ะทำไงที่จะให้มันหลุดออกไปได้ถ้าจะหลุดออกไปได้ทางเดียวคือต้องให้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบนเนี่ยยอมที่จะเปิดวงแชร์ใหม่นี้ให้
แต่ว่าต้องแต่ว่ารัฐมนตรีลงนามปะ
วงเงินนี้ใหม่ได้ ถูกต้องแต่ว่าสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะต้องเป็นคนเสนอ
เสนอ
แต่นี้มันก็มีการส่งซิกไปว่าเฮ้ยเอางี้เว้ยเองไปดูแผนกู้ของทั้งประเทศใหม่ว่าเฮ้ยมันมีโครงการอะไร delay ไปได้มั่ง
อ
เข้าใจความหมายไหมืคือสมมติว่าคุณกำหนดเพดานว่ากู้ได้ไม่เกินหนึ่งล้านล้าน
มค่ะ โอเค ค่ะ
แล้วคุณก็มีโครงการยิบย่อยมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันโดนคุมที่สี่แสนหนึ่งอยู่ใช่ไหม
อ่า ค่ะ
แล้วอยู่ๆจะมาเอาแสนสามไอ้โครงการอื่นมันอั้นหมดแล้วเนี่ยมันมันมี
ค่ะ ค่ะ
list ของมันอยู่
ค่ะ
ทางเดียวที่จะได้เพิ่มแสนสามคือต้องไปหักโครงการอื่นออกไปแสนสาม
อืม อืม
มันถึงจะสามารถกู้ได้เออมันถึงจะกู้แสนสามนี่ได้
มีช่องว่างให้กู้เพิ่มได้อืม
ก็สบนเนี่ยก็โดนกึ่งๆคำสั่งว่าให้ไปดู
ไปดู
ไป revise ซิว่าจะทำอะไรตรงไหนยังไงได้ ไอ้ไอ้ข้าราชการสบนก็น้ำท่วมปากอยู่ว่าเฮ้ยกูเอาไงดีวะ จะเอาไงเนี่ยขืนเปิดเพิ่มนี่จะซวยไหมเนี่ยเราก็มันก็เลยยังไม่มีใครกล้าชัดๆว่าจะเอายังไงแต่ว่าเห็นว่ามีประชุมไปรอบหนึ่งแล้วแต่ก็ยังยังไม่ยังไม่ยังไม่ออกมาเป็นมติ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชัดๆนี่ก็ก็เป็นเรื่องที่จะพยายามจะขาขยายวงแชร์
ค่ะ ค่ะ
วงนี้ใหม่ฉะนั้นตอนนี้ระหว่างนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกคุณนงวดีเพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นเลยว่าทางอาจารย์นิพนธ์บัวพงศกรแกทำจดหมายเปิดผนงผนึกไปเนี่ยคุณโต้งก็ออกมาพูดบอกเฮ้ยผมฟังคุณนิพนธ์ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแต่ผมพูดไปคุณนิพนธ์ก็ไม่รู้เรื่องผมเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาเงินมาก็แล้วกัน
ค่ะ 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 อ้าว
อ่าแต่จะมาด้วยวิธีการไหนไม่ไม่รู้ยังงงงมึนๆ
อืม ค่ะ ทีนี้พี่โก้ว่าที่รัฐบาลรักษาการกำลังพยายามอยู่นะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับพยายามจะดิ้นดิ้นเพื่อที่จะหาเงินมาเนี่ย
ฮะ
คือดิ้นแล้วต้องการหาเงินจริงๆ หรือว่าดิ้นทั้งๆที่รู้ว่าไม่ไม่สามารถหาเงินได้ แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันมีฐานเสียงเรื่องของเกษตรกรอยู่
คือคือถ้าว่ากันตามตัวบทนะฮะตามตัวบท
เนอะ
กฎหมายตามอะไรมติครม.นู่นนี่นั่นแล้วก็เกณฑ์กติกาที่มันโดนกำกับเรื่องของวินัยการเงินการคลังเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมั้นมันถูกมัดไว้หมดแล้วมันมันขยับยากแล้ว
แล้วว่ามันไม่ได ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ว่าหัวใจสำคัญคือจุดพลาดที่สุดของไอ้นโยบายบ้าเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือมันขายข้าวไม่ได้ คือถ้ามันถ้ามันสามารถระบายข้าวออกไปได้เม็ดเงินมันหมุนกลับมาเนี่ยมันมันก็ยังพอ
มันก็พอที่จะหมุนไปเรื่อย
โรไปโรไปแต่ว่าโดยทฤษฎีแล้วเนื่องจากคุณไปจำนำข้าวในราคาแพง
ๆ ค่ะ
แล้วคุณต้องขายถูกคุณซื้อแพงขายถูกเนี่ยไอ้วงเงินจากจากห้าแสนล้านเนี่ยมันก็จะค่อยๆหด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 ไปเรื่อยๆเขาก็วางวางไอเดียกันไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาคิด extreme ตอนนั้นเนี่ยถามว่าที่ผม พูดตั้งแต่ตอนแรกว่าทำไมห้าแสนล้านมาจากไหนเขาคิดว่าเขาจะทำได้สักสี่ปี
อื
ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งอาหนึ่งหนึ่งฤดูกาลเขาเนี่ยหนึ่งวาระเขาเนี่ยถ้าเขาประคองห้าแสนล้านเนี่ยเขาใช้ภายในสี่ปีได้ไปเรื่อยๆยังไงคราวหน้าเขาก็มาอีก
มตัวเองอยู่ อยู่ครบวาระ อืม อื
เจ๊งรวมกันสี่ปีไม่เกินห้าแสน
ม ค่ะ
นั่นคือไอเดียเขา
ค่ะ
คือมันจะถูกหดไปเรื่อยๆเขาเขาคิดทำนองนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะหวังว่าเฮ้ยถ้าภายในสี่ปีเนี่ยมันมีปีที่เลวร้ายมีปีที่ดีเช่นปีเลวร้ายความหมายคือขายยาก
ค่ะ
ข้าวมันล้นโลกเนี่ยแต่ถ้ามันมีปีดีคือผลผลิตมันเกิด
ค่ะ ขายได้บ้าง
short ขึ้นมา
น้อย
มันก็ไอ้สต็อกที่เก็บไว้มันก็จะมีค่าขึ้นมามันก็ขายได้
เอามาขาย อืม
แต่เขาไปคิดเหมือนมันไม่ใช่ commodity ไงคือถ้ามันเป็นสินค้าที่มันคุณสต็อกไว้มันไม่เน่าไม่เปื่อยมันอีกเรื่องนึง
อืมอืมอันนี้มันสภาพมันก็เสื่อมไปตาม
แต่สภาพมันเสื่อมไปเรื่อยๆอย่างทุกวันนี้ที่เขาขายได้ปีที่แล้วที่บอกว่าขายได้ประมาณสักแสนแปดหมื่นกว่าล้านที่บอกหมุนกลับมาไปดูกันจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยมันแยกเป็นสองส่วน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเขาขายข้าวใหม่นะเขาไม่ได้ขายข้าวเก่า
ค่ะ ค่ะ
เขาขายข้าวที่เป็นปีการผลิตใหม่ก็คือห้าห้าเออใช่แล้วขายออกไปเลย
อืม ที่เพิ่งรับจำนำเข้ามา อื
นะส่วนไอ้ข้าวเก่าที่คาอยู่เป็นสิบล้านตันเนี่ย
ม อืม ก็ปล่อยให้มันเน่าน่ะ
มันก็เน่าส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือไปขายย้อนกลับมาเข้าสู่โครงการกินในประเทศ
อืม อ
คือทุกวันนี้เรากินข้าวคุณภาพเก่าเขาคนไทยกินข้าวเก่า
ื มข้าวเก่า อื
แล้วเขาเอาไปแปลงสภาพเป็นไอ้ข้าวถุง
ม ข้าวถุง
ถูกใจข้าวถุงอะไรเขานั่นน่ะอ่า
ข้าวธงฟ้า
แต่ไอ้นั่นก็คือขายถูกเป็นอุจจาระเลย
อืม
ก็เท่าที่เท่าที่เป็นตัวเลขออกมาก็ตกประมาณตันละ เจ็ดพันกว่าบาท
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ราคาตลาดขายกันอยู่หมื่นสี่
ค่ะก็รันทดมากชีวิตคนไทยปลูกข้าวได้เยอะมากเลยแต่ต้องบริโภคข้าวราคา
คือนี่นี่คือ ฮะ คือตอนนี้ที่เราพูดกันมาสองตอนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสะดุดของเงินเรายังไม่พูดถึงเรื่องว่ามันขาดทุนเท่าไหร่
คุณภาพ ค่ะ
ผม ปลงแล้วล่ะว่าสอง สอง สองฤดูกาลที่ทำมาเนี่ยสองปีการผลิตเนี่ยห้าสี่ห้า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 หกเนี่ยเถียงกันอยู่นั่นนะว่าเท่าไหร่เนี่ยผมประมาณโดยโดยตัวเลขคร่าวๆผมเนี่ยผมว่าราวๆสี่แสน
ค่ะ ค่ะ ขาดทุนเนาะ
รวมกันก็คือเฉลี่ยปีละสองแสน
ค่ะ สองปีปีสละนี่พี่โก้ก็ยังประเมินต่ำกว่าหม่อมอุ๋ยเนาะ
ใช่
<laughs> หม่อมอุ๋ยบอกว่าเท่าไหร่นะ ปีละสามแสนหรือไงนะ
อ่าแต่อันนี้มันสิ่งที่มันน่าวิตกไปกว่านั้นก็คือว่าเราตีตามสภาพตามราคาณบัดนาว
ฮะ อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วในในทางปฏิบัติเนี่ยไอ้ข้าวจำนวนนี้เนี่ยผมคุยกับผู้ส่งออกเนี่ย
อืม ค่ะ
บอกเฮ้ยมีสต็อกข้าวอยู่สิบห้าล้านตันสมมติคิดมองโลกในแง่สวยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคาดว่าน่าจะมีสิบห้าล้านแต่ผมว่าจริงๆอาจจะมากกว่านั้น
ค่ะ
เพราะว่ามันก็กำลังรับข้าวนาปีเข้ามาอีกแต่เอาว่าตัวเลขอยู่แถวสิบห้าล้านเนี่ย
เพิ่มอีก
เขาถามบอกว่าเฮ้ยพี่ปกติเนี่ยถ้าสต็อกขนาดนี้กี่ปีมันจะหมด
ค่ะ
เขาบอกน้องเอ้ยก็เนี่ยทุกวันนี้ส่งอยู่เจ็ดล้านอ่ะ
ค่ะ
ก็สิบ สิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้สิบห้าล้านตัน
สิบห้าล้านตัน
ก็ถ้าหยุดไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคือไม่มีข้าวใหม่มาออกเลยเนี่ยคือเลิกปลูกข้าวไปเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้สองปี
โอ้โหขนาดไม่ปลูกข้าวเพิ่ม
เพราะว่า ก็เพราะว่ามีสิบห้าล้านตันส่งออกเจ็ดล้านตันอ่ะก็สองปี
อืม
กว่าจะส่งไอ้สต็อกนี้ให้หมดไป
ค่ะ
หรือไม่งั้นก็คือไม่ปลูกข้าวแล้วก็ไอ้สิบห้าล้านตันนี่คือกินด้วยแล้วส่งออกด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่านั้นแต่คุณไปบอกชาวนาให้ไม่ปลูกข้าวได้ไหม
ค่ะ ให้เลิกปลูกข้าวแล้วเขาจะเอาอะไรกินน่ะ
ก็ไม่ได้ เพราะนั้นโดมองดูโดยสภาพการจริงๆเนี่ยแต่ละปีเนี่ยอย่างเก่งไอ้สต็อกข้าวจำนวนนี้ที่อยู่ในมือรัฐบาลเนี่ยอย่างเก่งถ้าจะผลักออกไปเนี่ยมันก็จะได้ปีละสักประมาณเอาไอ้โลกแห่งความเป็นจริงก็ประมาณสักล้านตันล้านห้าก็บุญแล้ว
ค่ะ ค่ะ ปีละล้านปีละล้าน
สิบปี
อืม เอาละค่ะก็เราเห็นภาพลงลึกชัดๆเลยนะคะถึงความล้มเหลวของโครงการนี้
เนี่ยมันเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ย
อืม
มาดูว่าอ้าวแล้วทางออกทางแก้มันจะทำยังไงอืม
มีไหม มีไหมอ่ะมันมาสองฤดูการผลิตแล้วก็อยู่คาราคาซังอยู่ฤดูการผลิตที่สามเนี่ย
อืม
มันจะยังพอมีทางออกไหม
ฮะ
เราพูดในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยนะคะแล้วก็รัฐบาลนี่
ฮะ คือมันเดินมาถึงถึงปลายทางของนโยบายแล้วล่ะคือถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆเลยโดยทั้งเงื่อนของของตัวโครงการมันเองที่มันไปต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากมันเต็มหมดแล้ววงงวงเงินฮะแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนแล้วมันผลาญไปซะขนาดนี้แล้วเนี่ยความล้มเหลวของมันเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
มันไปไม่รอด
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันออมองในแง่ว่า ขืนต่อให้มีเงินนะแล้วทำต่อไปอีกเนี่ยนะมันก็ไม่สมควรทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันว่าเอาแล้วเอาไงดี
อืม เอายังไงต่อไป
ปัญหาใหญ่คือว่าเอาสต็อกห้าสิบห้าล้านตันจะเอายังไง
ค่ะ
แล้วถ้าจะทำนโยบายใหม่จะทำนโยบายอะไรอ่ะเออ
ยังไงดีอืมเอาละค่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในตอนที่สามนะคะ